อาจารย์ครับถ้าผมอ่านประวัติศาสตร์จีนเนี่ยผมจะเข้าใจเสมอนะว่าคนที่ล้มราชวงศ์ชิงเนี่ยคือ ด็อกเตอร์ซุนยัดเซ็นกับหยวนซื่อไข่แต่อาจารย์บอกไม่ใช่ อาจารย์คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกผมก็โพสให้มันดูน่าสนใจแต่
ครับ
จริงๆอ่ะซุนยัดเซ็นแค่เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
คือผมพูดหลายทีแล้วไง
ครับ
เดี๋ยวต้องมีคนตำหนิอาจารย์เจริญชัยแน่นอน
ครับ
ว่าไอ้ไหนบอกว่าอย่าไปเน้นกำลังรบเน้นกลยุทธ์ไงแต่ที่นี้
ครับ ครับ
คุณนะมาพูดว่าหยวนซื่อไข่มีบทบาทมากกว่าหรือแม้แต่มณฑลต่างๆอันนี้ผมเฉลยละ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ครับ
คือในยุคที่มันต้องรบ
มันก็ต้องมีกำลังรบ
กำลังรบก็สำคัญแต่อันนี้มันเป็นยุคที่ เป็นจุดเปลี่ยนแล้ว
ครับผม
นะแล้วกำลังรบก็สำคัญแต่มันก็เป็นเรื่องของมันหลายๆอย่างคือมันต้องควบคู่กันไปมันแล้วแต่จุด
อืม
keyword ตอนนั้นคืออะไรไง คือจุด keyword ของยุคซุนยัดเซ็นนะคือบ้านเมืองต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ
อาจจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ ล้มราชวงศ์เก่าและสร้างราชวงศ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ
หรือเปลี่ยนแปลงให้เท่ากับยุโรป
อ่า
ให้แบบว่าเป็นทันสมัยอะ
ครับ
ได้ทั้งคู่ไงซุนยัดเซ็นมีส่วนแค่ในเติมอุดมการณ์ในช่วงนี้ไป
ครับ
อ่ะ
อืม
ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ก็คือการปฏิวัติซินไห่นะที่เรายกย่องกันเยอะๆ
ครับ อ่า
มันสำเร็จแค่เมืองเดียว
อื
และคุณคิดว่าไอ้เมืองที่คุณยึดกำลังทหารก็ไม่ได้มีเยอะ
ม อืม
แต่ทำไมล้มได้
อืม
เรามักจะมองประวัติศาสตร์แบบเรียบง่ายไงว่าซุนยัดเซ็นเป็นคนทำแต่ถ้าคุณอ่านละเอียดซุนยัดเซ็นแทบไม่มีกำลังอะไรเลยสุดท้ายต้องมาอยู่ทางภาคใต้ได้แต่แค่ภาคใต้แค่ส่วนเดียวเสี้ยวเดียว
ครับ อ่า ครับผม
ทางเหนือทางปักกิ่งนะมันมีแต่ลูกน้องหยวนซื่อไข่
ครับผม
แล้วซุนยัดเซ็นต้องยกตำแหน่งประธานาธิบดีให้หยวนซื่อไข่
อืม
เจรจาว่าถ้าหยวนซื่อไข่ยอมล้มราชวงศ์ชิงเนี่ยผมให้เลย
อืม อืมเป็นประธานาธิบดีไปเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะความโลภของหยวนซื่อไข่ใช่หรือไม่ที่ล้ม
อืมแสดงว่าไม่ใช่ด็อกเตอร์ซุนที่ล้มราชวงศ์ชิงแต่เป็นหยวนซื่อไข่
เพราะถ้า ใช่
ครับผม
ด็อก เตอร์ซุนยัดเซ็นแค่เป็นตัวจุดชนวนเป็นภูเขาน้ำแข็ง
เป็น trigger เป็น trigger
แต่ด็อกเตอร์ซุนยัดเซ็นสำคัญตรงไหน
ตรงไหนครับอาจารย์
สำคัญกับหยวนซื่อไข่ตรงไหน
ครับ
ถ้าเกิดหยวนซื่อไข่ล้มแล้วพยายามจะ
อืม
สร้างราชวงศ์ของตัวเองขึ้นมาไง
อืม
ประเทศก็มีการเปลี่ยนแปลงไง
อืม
แต่ซุนยัดเซ็นน่ะไม่ได้เรียกร้องตรงนี้ซุนยัดเซ็นเรียกร้องในการเอาความคิดใหม่ๆแพร่กระจายเข้าไปไง คือผมเคยคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมคนหนึ่งนะฮะดร.พันอาจเขาบอกว่า
ครับ อ่า
นวัตกรรมมันมีแต่ปัญหาตอนนี้มันสำคัญตรงที่ว่าคุณจะแพร่กระจายให้คนซึมซับนวัตกรรมหรือว่าเอาไปใช้มากกว่ายังไงนี่ก็เหมือนกันอุดมการณ์มันมีแต่ว่ามันกว่าจะทำให้เข้าหูคนเนี่ยมันยาก
ครับ อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยซุนยัดเซ็นเป็นคนตรงนี้ไงเพราะนั้นหยวนซื่อไข่เลยฝืนกระแสไม่ได้
อืม อืมอืม
แต่มองให้ลึกกว่านั้นครับ
ครับอาจารย์
ประชาชนอาจจะไม่มีความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงแต่ประชาชนมีความสัญชาตญาณสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลง
อืม อืม อืม
อ๋อจะมาเพราะฝรั่งมาย่ำยี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยซุนยัดเซ็นคือการสอบประสานจากบนลงล่างส่วนประชาชนก็มีความต้องการอยู่แล้วก็เลยประสอบประสานกันหยวนซื่อไข่ก็เลย
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้
อืม
คือถ้าไม่มีซุนยัดเซ็นหยวนซื่อไข่ก็อาจจะมีคนอื่นแล้วมาล้ม
อืม
สุดท้ายหยวนซื่อไข่ก็อาจจะตั้งราชวงศ์ได้นานกว่าแค่ไม่กี่วัน
อืม
แต่ก็จะไม่ได้นานหรอกอาจจะ 4-5 ปีไงแต่พอมีซุนยัดเซ็นปุ๊บอะหยวนซื่อไข่ก็เป็นได้แป๊บเดียวแล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม
คือซุนยัดเซ็นแค่มันเร่ง ให้มันเปลี่ยนแล้วนะกำหนดทิศทางการเปลี่ยนให้มันถูกต้องถูกต้องนี่ในความหมายว่าล้มระบบไปเพื่อจะปฏิรูปประเทศไปแบบรูปแบบใหม่
อืม
กับอีกปัจจัยหนึ่งที่มองมากกว่านั้นครับ หยวนซื่อไข่คนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าเมืองแต่ละเมือง
อ
คือเมืองจีนืมันกว้างใหญ่มันก็อยากจะตั้งตัวเป็นอิสระอยู่แล้ว
ม อืมอืมอืม
คือข้อเสียของราชวงศ์ชิงคือ มีจำนวนประชากรน้อยกว่าเขาเพราะงั้นเนี่ยหลายครั้งก็ต้องใช้คนจีนไงแต่พอใช้คนจีนราชวงศ์มาถึงยาวมา200กว่าปีไงถาเกิดใช้แต่มองโกหรือว่า
อืม อืมอืม้
ชนต่างเผ่าเนี่ยนะ
ชนเผ่านอกด่าน
มันก็จะได้แค่90ปีหรือ100ปีไม่ถึง 200กว่าปีดังนั้นเนี่ย
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยเงื่อนไขมันสุกงอมคือ1โดนต่างชาติคุกคามประเทศต้องการการเปลี่ยนแปลงไม่งั้นอาจจะโดนฮุบหรือว่าทรุดเสื่อมถอยประชาชนต้องการอยู่แล้วซุนยัดเซ็นก็เติมให้
อืม อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ หยวนซื่อไข่ก็อยากจะเป็นใหญ่อยู่แล้ว
อ่า
อีกอย่างนึงก็คือแต่ละมณฑลก็อยากจะเป็นใหญ่ของตัวเองเหมือนกัน
ครับผม
มันก็เลยมาประจวบเหมาะซุนยัดเซ็นแค่ไปเคาะหรือไปนำการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ถูกวิธีดังนั้นเนี่ย คลิปนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องเข้าใจภาวะวิสัย
ครับ
เข้าใจไหมอาจารย์บอล
มาร์กซิสนะครับเราอ่ะ
คืออาศัยแต่ความต้องการของเราเองเนี่ย
ไม่ได้
แต่ไม่ได้อ่านสถานการณ์เลยเนี่ยนะไม่ได้ซุนยัดเซ็นเก่งไหมเก่งสุดยอดแต่เป็นเพราะเขา เกิดถูกยุคแล้วก็ เสริมในกระบวนการทั้งหมดแล้วก็ประนีประนอมเห็นไหมถ้าซุนยัดเซ็นยึดแต่อุดมการณ์ไม่ประนีประนอมหยวนซื่อไข่ก็เปลี่ยนไม่ได้
ครับ ครับ
นะเผลอๆโดนปราบอีกรอบนึง นะสองก็คือว่าพวกขุนศึกก็อยากจะเนี่ยคือซุนยัดเซ็นอาจไม่รู้ว่าจะอ่านตรงนี้หรือเปล่าไงแต่อย่างน้อยผมว่าซุนยัดเซ็นสามารถปรับตัวได้ดี
ครับ
นี่แหละครับ ซุนยัดเซ็นยังมีคุณูปการในการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยถ้าคลิปลงทันเนี่ยนะฉลองวันเปลี่ยนแปลงใน10 ตุลา
ครับผม เดี๋ยวผมรัดให้เลยเดี๋ยววันที่9ตุลาอาจารย์บอกผมแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ไปวันที่ 10
1911 นั่นแหละครับ
เพื่อฉลองให้กับดรซุน
ดร. ซุนยัดเซ็นนะ
โอเค
คือนี่แหละครับคือ ผู้นำ
ครับ
ต้องรู้จังหวะฟ้าดิน
อ่าผู้นำต้องรู้ว่าโอเค
นะครับแล้วก็เราก็เชิดชูดร.ซุนยัดเซ็นนะเพราะว่าถ้าไม่มีท่านการเปลี่ยนแปลงของจีนอาจจะล่าช้าไปอีกสัก5
ครับ
ปี 10 ปีก็เสียจังหวะไปแล้ว
ครับ
2ก็คือว่าท่านก็เสียสละตัวเอง
ครับ
นะเพื่อมานำการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ขอเชิดชูดร.ซุนยัดเซ็นแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดมันต้องดูภาวะวิสัย
ครับ ครับผม ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ